ความเสี่ยงจากการทำงานซ่อมบำรุง การลื่นสะดุดหกล้มเนื่องจากพื้นลื่นหรือเปียกและวัสดุบนทางเดินในกรณีการลื่นหกล้มไปถูกเครื่องจักรที่กำลังทำงานจะทำให้มีอันตรายเพิ่มขึ้น การถูกตะปูตำเศษวัสดุบนโต๊ะทำงานหรือบนพื้นตำโดยเฉพาะในการก่อสร้าง ซึ่งจัดระเบียบได้ยากมาก อันตรายจากอัคคีภัยที่เกิดจากไม่กำจัดเศษวัสดุไวไฟออกจากพื้นที่ทำงานเช่น ไม้ เศษผ้า กระดาษ โรคที่เกิดจากฝุ่นพิษต่างๆ เช่นโรคปอดฝุ่นทรายโรคปอดใยหิน อุบัติเหตุหลายอย่างเกิดจากการซ่อมบำรุงไม่ดีพอคนงานปฏิบัติงานโดยขาดความสังเกตเอาใจใส่ต่อสภาพแวดล้อม ทำให้เกิดอุบัติเหตุในการทำงาน แนวทางการปฏิบัติงานซ่อมบำรุงมีดังนี้
กฎระเบียบเบื้องต้นด้านอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้รับเหมางานซ่อมบำรุง หนึ่ง ด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หนึ่งจุดหนึ่ง การอบรมและความรู้ด้านความปลอดภัย ผู้รับเหมาต้องผ่านการอบรมด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องก่อนเริ่มงาน ต้องมีการสื่อสารระหว่างผู้รับเหมาและผู้ว่าจ้างเพื่ออัปเดตกฎระเบียบความปลอดภัย หนึ่งจุดสอง การใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล เช่น หมวกนิรภัย แว่นตานิรภัย ถุงมือรองเท้าเซฟตี้ และอุปกรณ์ป้องกันอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับลักษณะงาน พี พี อี ต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพและใช้งานได้จริง หนึ่งจุดสาม การจัดการพื้นที่ปฏิบัติงาน ตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่ก่อนเริ่มงาน เช่น การเช็คไฟฟ้าพื้นผิวการทำงาน หรือความเสี่ยงการตกจากที่สูง จัดให้มีป้ายเตือนและกั้นพื้นที่เสี่ยงอย่างชัดเจน หนึ่งจุดสี่ การปฏิบัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน ผู้รับเหมาต้องทราบขั้นตอนและจุดรวมพลในกรณีฉุกเฉิน ต้องรายงานอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ใกล้เคียง Near Miss หนึ่งจุดห้า การใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ ตรวจสอบและบำรุงรักษาเครื่องมือและเครื่องจักรให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้ามใช้เครื่องมือชำรุดหรือไม่ได้รับอนุญาต สอง ด้านสิ่งแวดล้อม สองจุดหนึ่ง การจัดการของเสียและสารเคมี คัดแยกของเสียตามประเภท เช่น ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และของเสียอันตราย สองจุดสอง การจัดการของเสียและสารเคมี เก็บสารเคมีในภาชนะที่เหมาะสม พร้อมป้ายระบุชัดเจนและป้องกันการรั่วไหล สองจุดสาม การควบคุมมลพิษ ลดการปล่อยควันฝุ่นเสียงดังและน้ำเสียจากการปฏิบัติงาน ใช้มาตรการควบคุมเช่นติดตั้งอุปกรณ์กรองฝุ่น หรือเก็บกวาดพื้นที่หลังทำงาน สองจุดสี่ การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้พลังงานน้ำและวัสดุอย่างประหยัด ปิดไฟและอุปกรณ์ที่ไม่ใช้งาน สองจุดห้า การรับมือเหตุฉุกเฉินด้านสิ่งแวดล้อม มีอุปกรณ์ป้องกันการรั่วไหลเช่นถังดูดซับหรือถาดรองน้ำมัน แจ้งเหตุการณ์ต่อผู้ว่าจ้างหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที สาม การปฏิบัติตามกฎหมายและข้อกำหนด ผู้รับเหมาทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น กฎหมายแรงงานกฎหมายสิ่งแวดล้อม และมาตรฐานอาชีวอนามัย หากพบการละเมิดผู้ว่าจ้างมีสิทธิยุติสัญญาและดำเนินการทางกฎหมาย หมายเหตุการปฏิบัติตามกฎระเบียบดังกล่าว เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความปลอดภัยของบุคลากร ลดความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างความ